สวัสดียามเช้าวันที่ 15 นะครับผม 15 พฤศจิกา 66 ครับ วันนี้มาตลาดครับผม ก็เลยได้มีโอกาส ถ่ายการจราจรมาให้พี่น้องชมกันครับผม ถนนสุขสวัสดิ์ขาเข้าครับผม แน่นหนาพอสมควรครับ รถ สุขสวัสดิ์ 45 ครับผม ซอยสุขสวัสดิ์ 45 ขาเข้า ขาออกไม่เท่าไหร่ครับ ฝั่งโน้นขาออกบางๆ วิ่งยาวๆไป แต่ขาเข้านี่โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก คือว่าล่ะครับประเทศไทยเนาะ ขาเป็นงามกับดาวรถแล้ว บ่แม่นรวยเด้ครับ เป็นหนี้ครับพี่น้อง ไม่ใช่รวยนะครับ ดาวน์รถเป็นหนี้ เป็นหนี้ เป็นหนี้ เป็นสินไป ประเดี๋ยวนี้รถก็เฉี่ยวกันอยู่ตรงนี้ รถเก๋งกับรถกระบะ ย้ายไปแล้ว จราจรยิ่งติดขัดมากยิ่งขึ้น เฉี่ยวชนกัน ดูกันไปครับพี่น้อง แน่นหนามาก ผู้คนก็ต่างเดินไปทำมาหากินกัน ไอ้ยอ
20 บาท